ก่อนจะออกไปเดินช้อปปิ้งนะคะ แหม่มขออัดคลิปอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ แต่งหน้าเรียบร้อยละ ปากแดงแป๊ด สมใจแล้วค่ะ เดี๋ยวจะออกไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปเดิน อาจจะเดินเรื่อยๆก็ได้ค่ะ อาจจะไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ ก็คือเดินชมความเป็นเมือง ของเขาที่เรียกว่าเป็นเมืองที่โรแมนติกนะคะ เพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ มี lake มี ภูเขานะคะ ซึ่ง อากาศเย็นๆมันก็ทำให้ทุกอย่างรู้สึกว่ามันโรแมนติกจริงๆอะค่ะ แล้วก็ ก่อนที่จะไปเดินเล่นแหม่มอยากจะ พูดคุยสั้นๆนิดนึงแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการหลังจากอัดไปแล้ว 2-3 คลิปนะคะ ก็ไม่มีการพูดถึงตัวแหม่มเลยแหม่มจะพูดเกี่ยวกับครีมซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่ง ตัวแหม่มเองอยากจะบอกว่าแหม่มเนี่ย ไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับครีมเป็นหลัก หรือว่าไม่ได้ทำมาเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่ว่า Nim Secret หรือครีม Nim Secret เนี่ยแหม่มเพิ่งเปิดตัวมาได้2เดือนนะคะ แล้วก็ผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างดี และแหม่มก็ happy นะคะ กับ Nim Secret ก็จะพยายามทำผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาอีกหลายๆตัว หลังจากที่ตอนนี้ปล่อยมาแล้ว8ตัวนะคะ8อย่างด้วยกันนะคะ ก็มีครีมทาหน้า day night นะคะ แล้วก็กันแดด มีสบู่ล้างหน้านะคะ มีมาสก์ สำหรับคนที่ เรียกว่า detox mask สำหรับคนที่เคยแพ้สารต่างๆครีมต่างๆ หรือใช้ครีมที่มีสารนะคะ แล้วก็มี body lotion กับ body treatment นะคะ แล้วก็ มีกลูต้า สำหรับอาบน้ำก็คือเป็นเจลนะคะ คราวนี้ย้อนกลับมาที่ตัวแหม่มนิดนึงค่ะ คือก่อนหน้าที่แหม่มจะมาจับครีม Nim Secret เนี่ยแหม่มก็ทำธุรกิจ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ คือเป็นธุรกิจหลักของทางที่บ้านอยู่แล้ว ก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับ ขายนำเข้าท่อส่งก๊าซนะคะ แล้วก็ขายให้กับกลุ่มบริษัท ผู้ผลิต พลังงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลิตน้ำมัน โรงกลั่นน้ำมัน โรงไฟฟ้านะคะ รวมไปถึงพลังงานทดแทนต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นธุรกิจหลักของแหม่มแล้วก็ครอบครัวนะคะ ตัวแหม่มเองเนี่ยก็เป็นอยู่ในตำแหน่งของกรรมการผู้จัดการ แล้วก็ดูแลฝ่ายขายนะคะ ก็ค่อนข้างจะยุ่ง ยิ่งมาทำ Nim Secret ด้วยนี่ก็โอ้โหแทบไม่ได้นอนเลยค่ะ นอนดึกมากๆทุกคืนนะคะ แต่ก็รักที่จะทำทั้งสองอย่างเลยนะคะ ก็ยังไงเนี่ย ก็ขอฝาก Nim Secret ไว้ด้วยนะคะ เพราะแหม่มตั้งใจทำจริงๆ แล้วก็การมาทริปที่สวิตเซอร์แลนด์ทริปนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับ Nim Secret นะคะ ก็จะเป็นการมาทำธุรกิจ ท่อก๊าซของแหม่มนะคะ หรือท่อเหล็กนะคะ แต่ว่าถ้าหาก ท่านใดที่ อยากจะสั่งครีมติดต่อแบบไม่ได้เนี่ยก็อย่างที่บอกไว้ใน IG แล้วก็ใน Facebook ก็คือติดต่อพี่สาวแหม่มได้นะคะ ส่วนใครที่เห็นคลิปแล้วยังไม่ได้ follow กันก็รบกวนนะคะ เข้าไป follow กันที่IG ที่ แหม่มใช้ชื่อว่า Nym Secret เลยก็คือ NYMP P Poland นะคะ แล้วก็ H ฮ่องกง แล้วก็ติดกันเลยนะคะ Secret ที่แปลว่าความลับนะคะ แล้วก็แฟนเพจง่ายๆเลยก็คือ www.facebook.com/nymsecret นะคะ ยังไงรบกวนไป follow กันหน่อยนะคะ แล้วก็ Socialcam ก็เป็นชื่อของแหม่มเองคือแหม่มอนินานะคะ MAM แล้วก็ ANINA นะคะ N Netherlands นะคะ แล้วก็ I แล้วก็ N แล้วก็ A ยังไงรบกวน follow กันเยอะนะคะ แล้วจะรู้ว่าแหม่มตั้งใจทำ Nym Secret จริงๆ ก็อยากให้ ทุกคนได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ แล้วยังไงแหม่มจะอัดคลิปมาคุยด้วยใหม่ ไม่รู้เห็นควันหรือเปล่า เห็นไหมคะ พูดควันออกเลย อากาศค่อนข้างเย็นค่ะ โอเค งั้นขอตัวไป เดินเล่นแถวนี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย